เช้าวันหนึ่งในคลินิกที่เราคุ้นเคย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมคำถามที่ฟังดูธรรมดา แต่สะท้อนความงุนงงของผู้คนยุคนี้ คุณหมอคะ หนูไปดีท็อกซ์มาค่ะ ตอนนี้รู้สึกตัวเบา โล่งสบายไปหมดเลย แบบนี้ไขมันในร่างกายหนูลดไปเยอะเลยใช่ไหมคะ คำถามนี้เป็นเหมือนภาพสะท้อนใหญ่ ๆ ของกระแสสุขภาพที่กำลังโหมกระหน่ำในบ้านเรา กระแสที่เรียกตัวเองว่า การล้างสารพิษ หรือดีท็อกซ์ที่ดูเหมือนจะเป็นทางลัดสู่สุขภาพดี หุ่นสวย และชีวิตที่ไร้โรคภัยไข้เจ็บ แต่ความจริงแล้วมันมีช่องว่างใหญ่ ๆ ระหว่างความเชื่อที่ฝังใจของผู้ที่มองหาทางออก กับความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่ากันเยอะ หลายคนเดินเข้ามาพร้อมความหวังเต็มเปี่ยม หลังจากได้ลองดีท็อกซ์สารพัดวิธี ไม่ว่าจะเป็นการสวนล้างลำไส้ การดื่มน้ำหมัก หรือกินอาหารเสริมบางอย่าง ด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้กำลังชะล้างสิ่งปนเปื้อนออกจากร่างกายไปจนหมดจดเกลี้ยงเกลา และจะนำพาไปสู่ความผอมเพรียว สุขภาพแข็งแรงดุจพลิกฝ่ามือ แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความรู้สึกตัวเบา หรือน้ำหนักที่ลดฮวบฮาบในช่วงแรกนั้น มักจะเป็นแค่การสูญเสียน้ำและของเสียที่ค้างอยู่ในลำไส้เท่านั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับการเผาผลาญไขมันส่วนเกินเลยแม้แต่น้อย ถ้าทำมากไป บางทีร่างกายอาจจะเสียสมดุลเกลือแร่และวิตามินที่จำเป็นไปได้ด้วยซ้ำ นึกภาพตามแล้วก็เข้าใจความผิดหวัง เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกไป การบอกความจริงอาจฟังดูไม่ตื่นเต้นเท่าคำโฆษณาชวนฝัน แต่เป็นสิ่งที่เราต้องสื่อสาร เพื่อไม่ให้ความหวังที่ตั้งไว้ กลายเป็นเรื่องอันตราย ยิ่งไปกว่านั้นภาพของอาหารเสริมดีท็อกซ์หรือน้ำหมักผักผลไม้ที่วางขายเกลื่อนตามร้านค้าออนไลน์ พร้อมคำอวดอ้างเกินจริงว่า ล้างพิษออกจากร่างกายได้ ยิ่งตอกย้ำความเข้าใจผิดเข้าไปอีก ผู้คนจำนวนไม่น้อยเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ โดยไม่รู้เลยว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดยืนยันสรรพคุณดังกล่าวได้จริง องค์กรสาธารณสุขหลายแห่ง ต่างเตือนว่าเครื่องดื่มพวกนี้ไม่สามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ และไม่ควรซื้อมากินเองโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ที่แย่กว่านั้นคือ น้ำหมักบางชนิด ถ้ากระบวนการผลิตไม่ได้มาตรฐาน อาจปนเปื้อนเชื้อโรคและแบคทีเรีย ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการสะสมสารพิษ หรือสร้างผลเสียต่อระบบทางเดินอาหารในระยะยาวให้กับร่างกาย ที่พยายามล้างพิษอยู่แล้ว ได้อย่างน่าประหลาดใจ และที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ การที่คนจำนวนไม่น้อย เลือกซื้ออุปกรณ์สวนล้างลำไส้มาทำเองที่บ้าน ด้วยความเชื่อที่ว่านี่คือวิธีทำความสะอาดลึกซึ้ง และง่ายดาย แต่ในความเป็นจริง การทำแบบนี้เสี่ยงสูงมาก ที่จะติดเชื้อจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคและสิ่งสกปรก แถมยังอาจเกิดความผิดพลาดระหว่างการสวนล้าง ที่นำไปสู่การบาดเจ็บของลำไส้ ซึ่งในบางกรณีอาจอันตรายถึงชีวิตได้ แพทย์และโรงพยาบาลหลายแห่งให้ข้อมูลตรงกันว่า การทำดีท็อกซ์ด้วยการสวนล้างลำไส้ ควรมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่านั้น และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ อย่างใกล้ชิด ไม่ใช่สิ่งที่ควรลองทำเองที่บ้านเด็ดขาด เรื่องราวทั้งหมดนี้เผยให้เห็นถึงแก่นแท้ของความจริงที่มักถูกมองข้าม นั่นคือร่างกายคนเรามีระบบกำจัดสารพิษตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้ว ตับและไตเป็นอวัยวะที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อกรองของเสียออกจากเลือด และขับออกทางปัสสาวะ ปอดก็ช่วยขับของเสียผ่านการหายใจ แม้กระทั่งผิวหนังก็ยังทำหน้าที่ขับของเสียออกมาทางเหือได้ กลไกอันน่าอัศจรรย์เหล่านี้ทำงานตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องไปช่วยมันด้วยวิธีการแปลกปลอมใด ๆ ดังนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากการเม้าท์มอยเรื่องดีท็อกซ์ที่ผ่านมา คือการตระหนักว่าการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องและยั่งยืน ไม่ใช่การมองหาวิธีทางลัด หรือผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง แต่คือการไม่เพิ่มสารพิษเข้าสู่ร่างกาย และทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การเลือกทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ลดการบริโภคอาหารแปรรูป อาหารปิ้งย่าง ทอด และน้ำมันใช้ซ้ำ รวมถึงการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คือดีท็อกซ์ที่แท้จริงและดีที่สุด ซึ่งเป็นวิธีการที่อิงอยู่บนหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ ท้ายที่สุด ในฐานะที่ดูแลสุขภาพ การให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ผู้คน ถือเป็นภารกิจสำคัญ แม้บางครั้งจะต้องเจอความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคม แต่การเปิดเผยความจริง การอธิบายกลไกการทำงานของร่างกาย และการชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น จะช่วยให้ผู้คนเข้าใจร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง และหันมาดูแลสุขภาพบนพื้นฐานของหลักฐานทางการแพทย์ ไม่ใช่แค่หลงไปกับกระแสที่อาจสร้างความคับขัน แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง